กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับรายการเม้าส์มันส์คันปากคุณผู้ชมนะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะ Florence นะฮะคุณผู้ชมนะวิตามินสำหรับวัยทองคุณผู้ชมนะฮะเขา
ครับ
อืม
บอกว่าเป็นเจ้าของตัวเจ้า Florence เนี่ยนะฮะเป็นเภสัชกร
โอ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความรู้ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนฮอร์โมนนะฮะแล้วก็ฮอร์โมนมันสำคัญนะวันหนึ่งที่ผู้หญิงฮอร์โมนยังปกติแล้วก็ยังสาวยังสวยพอวันหนึ่งฮอร์โมนมันเริ่มหายไปจากร่างกายเพราะเขาไม่ได้ผลิตกับเราไปตลอดชีวิตนะฮะมันก็จะเกิดเข้าสู่อาการวัยทองอาการวัยทองณปัจจุบันนี้30ก็มาแล้วนะฮะ
้ จริงแม่ อืม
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 30ไม่ใช่ว่า4จะเข้า40แล้วจะวัยทองนะ30ก็มาแล้วเกิดจากความเครียด
ครับ
สภาวะการพักผ่อนน้อยการกินอาหารสารพัดสารเพเนี่ยนะฮะมันทำให้วัยทองมาเร็วผิดปกติคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ อืม
ปรับสมดุลนะฮะลดอาการหงุดหงิดนะของวัยทองแล้วก็อาการร้อนวูบวาบนะฮะขนาดอยู่ในห้องแอร์ยังเกิดอาการร้อนแล้วก็อารมณ์เสียอาละวาดลูกอาละวาดผัวนะฮะ
อืม ครับ
ขี้หลงขี้ลืมนอนไม่หลับนะคุณผู้ชมนะช่องคลอดแห้งตกขาวใครที่มีอาการเหล่านี้นั่นคือคุณก้าวเข้าสู่อาการวัยทองแล้วตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Florence ตัวนี้นะฮะมีสารสกัดไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากถั่วเหลืองโสมตังกุยนะฮะแล้วก็เห็ดหลินจือแล้วก็น้ำมันรำข้าววันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้นะครับราคาปกติ 1 กล่องราคา 495 บาทนะครับ1แถม20 เม็ดนะครับแล้วก็โปรวันนี้ซื้อ 2 แถม 1 ราคาเพียง 990 บาทนะครับแล้วก็ซื้อ 3 กล่องแถมฟรี 2 กล่องครับราคาเพียง 1,480 บาทและจัดชุดใหญ่โปรสุดคุ้มครับซื้อ 4 กล่องแถมฟรีไปเลยอีก 4 กล่องนะครับราคาเพียง 1,980 บาทเท่านั้นนะฮะสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ Foreign Thailand นะครับหรือที่ ID Line ก็ได้ BEOUI นะครับเบอร์โทรก็โทรได้เลยเบอร์นี้ครับ 0955293555 นะครับ 0955293555 ครับ
คุณผู้ชมนะฮะรีบโทรไปนะคุณผู้ชมนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดไม่เกี่ยวกับเรื่องวัยทองพี่ต่อก็ทานได้นะ
หรอแม่
อืม
มันช่วยเรื่องผิว
อย่างถ้าหนูอายุยังไม่ถึง30ก็ทานได้
แต่หนูต้องมีอาการเหล่านี้ก่อน
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าเกิดแม่เนี่ยมันจะทานแล้วมันจะได้ฮอร์โมนเพศหญิงไง
อืม
จริงดิ
ใช่
อืม
แม่ก็ทานได้ใช่ไหม
ฝ้าเฟอร์มันจะจางไง
เอาเหรออืม
นะฮะคุณผู้ชมนะฮะมากันที่ข่าวต่อไปฮะ
คุณแม่บุ๋มปนัดดากันบ้างดีกว่านะคะ ตอนนี้คุณแม่ปรี๊ดแตกเลย เพราะว่ามีคนที่เขาหวังดีเนี่ยส่งรูปมาให้ดู เพราะว่ามีผู้ไม่หวังดีนะคะตัดต่อรูปคุณแม่เป็นภาพรีทัชท่อนบนค่ะ
ทำไมอ่ะ
เป็นรูปทรวงอกหน้าอกหน้าใจนะคะว่าเอ๊ะทำไมมันดูแปลกๆจริงแล้วเนี่ยภาพนี้มันไม่ใช่ภาพหน้าอกจริงๆของพี่บุ๋มนะคะ
อืม
แต่ว่ามีคนเอาไปตัดต่อ แต่ว่าตัดต่อค่อนข้างเนียนอยู่นะ
อันนี้เหรอ
ใช่ พี่บุ๋มเขาก็เลยออกมาปรี๊ดแตกแคปภาพแชทนี้ลงใน Instagram ส่วนตัวแล้วก็เขียนแคปชั่นนะคะ บอกว่าเนี่ยมีคนมาบอกว่ามีคนส่งรูปรีทัชบุ๋มเห็นหน้าอกให้บุ๋มก็เลยตอบไปแบบนี้ บอกว่าคำว่ารู้เท่าไม่ถึงการใช้ไม่ได้ในทางกฎหมายนะคะ
อืม
เพราะทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยสมควรที่จะรู้ตัวว่าไม่ควรทำร้ายคนอื่น ไม่ว่าจะทำภาพขึ้นมาหรือว่าส่งต่อล่าสุดเนี่ยในกลุ่มทนายเขามีการแชร์กันในกลุ่มไลน์คงจะรู้ตัวดีว่าผิดหรือว่าถูกขอฝากถึงคนที่ทำรูปนะว่า
อืม
นมฉันเนี่ยสวยกว่านั้นทำมาสยานอีเลวเอาง่ายๆไม่ได้โกรธที่โดนตัดต่อแต่โกรธที่ตัดต่อแล้วมันไม่สวย
เออ นมไม่สวยเหมือนของจริง
น่าจะอย่างนั้นมากกว่า
มีอยู่ครั้ง
เออ
เออ
หนึ่งบุ๋มไปงานประกาศรางวัลมั้ง
ทำไมแม่ อืม
แล้วก็
<laughs> ทำไมแม่
บุ๋มก็สู้ตายนะมันก็แต่งแบบเซ็กซี่อ่ะ
จัดเต็ม
อืม
แล้วบอกแล้วก็เจอพี่บอกว่าเออเนี่ยฉันจะถูกด่าไหมบอกบุ๋ม ถ้าไปงานประกาศรางวัลแล้วแต่งเบาๆไม่ต้องไป
อืม
ไปก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นข่าว
อ๋อส่วนใหญ่ถ้าไปงานพวกนี้คือเขาจะต้องแบบแย่งซีนกันใช่
อืม
เขาแย่งซีนกัน
ไหมแม่ อ๋อไม่งั้นดับเนาะ
บางงานมีน้องสมัยก่อนนะ10 กว่าปีที่แล้วนะฮะก็มีน้องคนหนึ่งนะฮะไม่ใส่กางเกงในก็ใส่ชุด
อ่า ฮะ
อืม
ราตรีผ่าเข้าไปในงาน
โอ้ แล้วมันเห็นไหมอ่ะ
ก็เห็น
อื
หรือบางคนเนี่ย
<gasps>
ม
ก็แต่งโป๊บางคนก็ปิดแค่หัวนม
อืม
เออ
อืม
คือก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาวเซ็กซี่อะไรพวกนี้นะไปแต่
อืม
ระดับนางเอกหลังๆก็ไม่ได้แพ้
อื
นางเอกก็ไม่ได้แพ้
ม เออ
นางเอกก็ไม่ได้แพ้ก็ทะล้นทะลักกันมามี
ก็ ดันกันสุด
อยู่ยุคหนึ่งนางเอกกับสาวเซ็กซี่นี่ไม่ได้โอ้แข่งกันเลย
แข่งกันเลย
เออ
แต่
อืม
สูสี
ว่านางเอกเนี่ยจะดีกรีเขาว่าเป็นนางเอกไง
อ
ตากล้องจะชอบ
อ๋อื
ม
ไงแต่พวกสาวเซ็กซี่นี่ก็แบบว่าอ๋อชอบนางเอกใช่ไหม
อ๋อ เออเออเออ
บางคนใส่สายเอี้ยมมาเลยอ่ะ
ใส่เอี้ยมแบบไม่ใส่อะไรข้างโนบรา
อืม
ใช่
โอ
ปิดแค่หัว
้ อุ๊ยตายแล้วสยิวกิ้วม
ลูกสาวแต่งงานไปแล้ว
อืม
ากอ๋อ
ก็นั่นแหละค่ะมันก็เป็น Talk of the Town
มันก็ต้องสู้กันนะเนาะ
หรือบางคนก็เปิดก้นเลยเปิด
อืม
อืม
ก้น
เออเออ
นางร้ายเปิดก้นเลย
เก๋เนาะ
คือมันก็พูดยากนะคุณผู้ชมนะมันไปงานแล้วงานพวกนี้มันไม่เดินตามท้องถนนไงมันเป็นงาน
ใช่ใช่
ที่เขาจัด private นะฮะ
ประกาศรางวัลเนาะแล้วคนก็ไป
อ๋อมันก็ไม่ได้อนาจาร
มันไม่ได้อาจจะมันไม่ได้ไปลงข้างป้ายรถเมล์แล้วเดินมันไม่ใช่ไงมันต้องลงจากรถแล้วเดินเข้ามา
เยอะ เออ
ในงาน
อ๋
เออ
เดินพรมแดง red carpet แล้วก็เปิดกันสุดพลัง
อ
เออ
อ๋อ
มีอยู่ยุคหนึ่งเปิดกันสนั่นเลยอะเปิดเช้าเปิดปุ๊บเปิดกันแบบสนั่นเลยอะเปิดกันจนดูไม่ทันเลยอะนะฮะแต่พี่ก็ไม่
เออ
อืม
ดูหรอก
เออ
หรอ
ดูผู้หญิงดูทำไมล่ะ
แล้วผู้ชายเขามีไหมแบบอย่างนี้
เออ
มันไม่มีผู้ชายจะแต่งเรียบร้อย
ไม่เนาะ อ๋
สูตรกันหมด
ส่วนใหญ่งานพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นดาราเซ็กซี่
อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ผู้หญิงส่วนใหญ่ที่ขายกัน
แล้วก็มีอยู่ยุคหนึ่งนางเอกก็สู้ตายกัน
อืม
อืมแล้วถ้าคนนี้ล่ะคะเขาแบบร้องนุ่งน้อยห่มน้อยมาอ่านข่าวแม่ว่าจะแบบ work ไหม
อืม
มันจะ work มาก
work ไหม
จริงดิ
คืออยากให้โอมแก้ผ้ามา underwear ไม่ต้องใส่
เหรอ
underwear แก้ผ้าแล้วอ่าน
เออ
แก้มาเลยเออ
ข่าว นั่นแหละ
<laughs> แล้วช่องก็ถูกปิดทันที
ไม่ชอบไม่ถูกปิดหรอกเขาจะมีจดหมายเตือนมาเฉยๆแต่
เหรอแม่ อ๋
เออ
ว่ามันไม่โดนหรอกมันเพราะเป็น
อ
YouTube
อ๋
เออ
แล้วก็ให้คุณรันเนี่ยเบอร์
อ <laughs> เซนเซอร์
แต่เบอร์แต่หน้านะไม่ต้องเบอร์ข้างล่าง
อ่า ไม่เห็นหน้า
ไม่เห็นหน้า
<laughs> นึกถึง
รักษาภาพภาพโพสต์ไป
ภาพพจน์ของช่องไว้เพราะเป็นช่อง
อ๋อ
เออเออ
บิ๊กแบร์
นึกถึงข่าวนั้นเลยอะที่มีผู้หญิงที่ลำปางขายแตงโมแล้วใส่บิกินี่อะแม่
เออมันได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้โดน
ทำไมอ่ะ
ปรับแต่โดนปรับแค่500นะ
อ๋ออันอ๋อมันแค่500
อนาจารในพื้นที่สาธารณะ
เออใช
อ่ะแล้วเวลาเราใส่ชุดว่ายน้ำใส่บิกินี่อ่ะ
เขาบอกว่าเป็นทะเลได้แต่อันนั้นมันเป็นแบบเส้นถนนที่แบบรถผ่านอะไรเงี้ย
อ๋อมันอาจจะโดนชงโดนชนใช่ไหมเดี๋ยวว่าคนมองใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แต่ตามหลักแล้วคือมันไม่เห็นเกี่ยวกันเลย
ใช่ไหม
มันจะใส่ที่ไหน
มันจะเหมือนแบบ
ไม่ถ้าเป็นต่างประเทศใส่ได้ที่สหรัฐอเมริกาที่เวกัสเนี่ยเขาใส่ two-piece เดินกันเลยนะ
ใช่
แต่ว่าเนี่ยเขาเป็นเมืองเสรีแต่บ้านเราเป็นเมืองพุทธไง
คนละบ้านคนละเมือง
บ้านเราเป็นเมืองพุทธไงมันไม่ได้ไง
บ้านเราเป็นเมืองพุทธ
เมืองพุทธและตุ๊ดอยู่เยอะด้วย
เป็นเมืองพุทธเมืองดีเมืองคนดี
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เมืองแห่ง
แต่เขาก็ไม่ได้ใส่เป็น two-piece บิกินี่นี่เขาใส่เหมือนกับคล้ายๆจะเป็นกางเกง
ใช่ใช่
แต่มันใส่ยกทรงไง
ใช่ใช่
มันดันมาเต็มที่ไง
ก็เลยโดนปรับ
500อุ้ยน่าสงสารจัง คนเราจะมีกิมมิคขายของก็ไม่ได้เนาะแต่เมืองไทยก็ไม่ได้อะมันก็ต้องมีคนที่ไม่มีคนที่เห็นด้วยและก็มีคนที่ไม่เห็นด้วย
ใช่
แต่คนสมัยใหม่ก็จะเข้าใจ
ใช่
ว่าเป็นจุดขาย
สมัยก่อนก็มีดาราท่านหนึ่งเป็นระดับดาวตลกนี่แหละก็ไปวิ่งแก้ผ้าอยู่ตรงอนุสาวรีย์ก็โดนปรับ500ใช่
ก็500เท่ากัน
แต่ถ่ายหนังนะ ถ่ายหนัง
อ้าวถ่ายหนังเขาไม่ละเว้นเหรอแม่
ไม่ได้
ไม่ไปแก้เลย
อนาจารปรับ500
แค่500คนนั้นสบายสบายอยู่แล้ว
500ถ้าเกิดสมมติว่าพี่จ้างโอ50เนี่ย
แล้วให้ไปจ่าย500ก็ไม่ไป
ไม่ใช่ จ้างโอ50เนี่ยคือเดินจากไอ้เนี่ยตรงเซเว่นปากซอยอ่ะ
เล่นอีกแกมุกนี้เล่นอีกแกแม่เล่น2เทปนะมุกเนี้ย
ถ้าเกิดเดินไปเดินมาได้100ถ้าเดินไปเดินมาอีกก็ได้200เอา
แล้ว
ให้เดินประมาณให้ครบ500แล้วก็พี่ก็ให้เลยแล้วก็ไปจ่ายค่าปรับด้วย
แล้วก็ไม่
แล้วก็ไม่ได้อะไรเลย
ทำไปเพื่อ
แล้วก็โดนปาหินด้วย
ไม่ใช่โดนปาหินว่าคนในซอยนี้เขามีวัฒนธรรมเขาไม่ทำตัวอย่างนั้นหรอก
อ้าวเหรอ
ใช่
ถุยอย่างเดียว
แม่
ต่ำตม
เหนียวกันเลยทีเดียวเชียวแม่
ขาถุย
โควิดมาเต็มนะ อ่ะไปดูอีกเรื่องราวแล้วกันของพี่บุ๋มแม่ยังไม่จบคือพี่บุ๋มเนี่ยก็มีเรื่องราวให้ผวานะคะต้องขอความช่วยเหลือจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบด่วนๆเลยเพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็ถูกผู้ชายคนนึงแอบอ้างว่าผมเนี่ยเป็นแฟนคุณบุ๋มนะมาจอดรถกระบะหน้าบ้านเลยตอนเที่ยงคืนเลยนะคะแล้วก็โวยวาย
ไปเรียก
โวยวายด้วยนะ
ไปเรียกใครจะออกมา
ไอ้บุ๋มนี่เจอเรื่องอะไรแปลกๆ
เจอแต่อะไรแปลกๆนะใช่พี่บุ๋มถึงกับขั้นที่แบบว่าออกมาตัดพ้อเลยบอกว่าวันๆชีวิตเนี่ยเจอแต่อะไรฟะเนี่ยนะคะซึ่งผู้ชายคนนี้ออกมาโวยวายถามว่าเธอทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงก็ไม่รู้ว่าทำอะไรเหมือนกันนะคะก็เลยต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาช่วยไกล่เกลี่ยให้ก็สามารถไกล่เกลี่ยได้ลงอย่างดีนะคะก็ต้องขอบคุณทางด้านของ191แล้วก็สน.บางเขนที่มาช่วยดูแลอันนี้พี่บุ๋มมีการโพสต์ข้อความขอบคุณเอาไว้ด้วยเห็นบอกว่าวันที่2เมษายนนี้เนี่ยพี่บุ๋มเขาจะต้องเข้าไปให้ข้อมูลเรื่องคดีของจั๊กจั่นพอดีที่ทางสน.บางเขนอยู่แล้วก็เลยกะจะไปลงบันทึกประจำวันเรื่องนี้ด้วยทีเดียวเลย
อีเต๋ารู้ถามอีเต๋า
<laughs>
ไม่รู้ นักข่าวโทรมาทุกสำนัก พี่เต๋ารู้ถามพี่เต๋า
นี่ไงแม่ไปพร้อมพี่บุ๋มไหม
ไม่ไป
ไม่ไป
ทำไมล่ะแม่ใกล้จะตายนะสน.บางเขนเนี่ย
ผมว่าไม่เอาฉันขำมากแต่พี่เต๋าเนี่ยนักข่าวเขาเอาไหมเนี่ยถามพี่เต๋าอีเต๋ามันรู้เรื่องเนี้ย
เออเออ
เออเออเออ
เฮ้ยกูไม่รู้เรื่องกูคนสุดท้ายที่รู้ด้วยซ้ำไป
โอ้เหรอ
คนสุดท้ายที่รู้เลยอ่ะ วันนั้นเจอทนายนิด้าโดนเหมือนกันหรือเปล่าทนายนิด้าบอกฉันก็โดนฉันก็โดน
อืม ขนาดทนายอะนะแม่เนาะ
แต่ทนายนิด้าเขาโดนโทรเข้าไปเลยไง
อ๋
เออ
แต่ของแม่เขาไม่กล้าโทรมาไงเพราะกลัวกูด่าไง
อ อืม
เขากลัวฉันด่าไง
อ๋อ
ถามพี่เต๋าพี่เต๋ารู้ป่ะ
อืม
สรุปไม่รู้อะไรสักอย่างทั้งนั้นแหละ
ไม่รู้ ฉันน่ะรู้คนสุดท้ายจนพี่
เออ
อ๋อ
หนุ่มกรรชัยโทรมาบอกฉันฉันบอกอ้าวกูเกี่ยวด้วยเหรอวะ
อ๋อ
เออเออ
นะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะต้องขอขอบคุณนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Florence คุณผู้ชมนะ
ครับ
เหมาะสำหรับนะสาววัยทองนะฮะที่มีอาการหงุดหงิดนะฮะอารมณ์เสียแล้วก็เขาเรียกว่าอาการร้อนวูบวาบทั้งที่อากาศก็ปกติแต่มันร้อนวูบวาบจากภายในนะฮะขี่หลงขี่ลืมนอนไม่หลับนะฮะแล้วก็ช่องคลอดแห้งมีกลิ่นนะฮะแล้วก็ตกขาวด้วยนะฮะแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าสารสกัดเนี่ยเขาใส่เต็มแม็กตามที่กฎหมายกำหนดเลยทีเดียวไม่ว่าสารสกัดจากจะเป็นถั่วเหลืองโสมตังกุยเห็ดหลินจือน้ำมันรำข้าววันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อืม โปรโมชั่นวันนี้นะครับราคาปกติ 1 กล่องราคา 495 บาทนะครับโปรซื้อ 2 แถม 1 นะครับราคาเพียง 990 บาทนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นซื้อ 3 กล่องแถมฟรี 2 กล่องครับราคาเพียง 1,480 บาท และชุดใหญ่โปรโมชั่นซื้อ 4 กล่องแถมฟรีไปอีก 4 กล่องเลยนะครับราคาเพียง 1,980 บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็ติดต่อที่แฟนเพจ Foreign Thailand นะครับหรือ ID Line ที่ BEOUI ได้เลยขึ้นด้านล่างแล้ว หรือจะโทรก็ได้เบอร์นี้ครับ 095 529 3555 นะครับ ย้ำนะครับ 095 529 3555 ครับ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อครับ
ครับ
ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ